สวัสดีครับ พบกับผม Arider วันนี้จะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับรถยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้จะเป็นรถรุ่นไหนค่ายอะไรไปรับชมกันได้เลย วันนี้กับผม Arider จะนำพาเพื่อนๆย้อนรอยไปดูรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม หรือว่าเป็นรถต้นแบบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากประเทศจีนเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวรถคันนี้มีในนามชื่อว่า Roewe E ห้าสิบ EV เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน สมัยนั้นก็คล้ายๆกับรถต้นแบบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของจีนเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวรถนั้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังถึง ห้าสิบสอง กิโลวัตต์ สามารถขับระยะทางได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร สมัยนั้นประเทศจีนเสนอราคาขายอยู่ประมาณ แปดแสน กว่าบาท และมาพร้อมกับการรับประกันถึง ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ด้วยส่วนทรงของตัวรถนั้นเป็นรถแฮชแบ็กที่มีมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สามพันห้าร้อยหกสิบเก้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันสามร้อยห้า มิลลิเมตร ตัวรถมาพร้อมกับ สาม ประตู สี่ ที่นั่ง ห้องเก็บสัมภาระขนาด หกสิบ ลิตร มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ห้าสิบสอง กิโลวัตต์ แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร สามารถขับได้ระยะทางถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร และมาพร้อมความจุแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบสองจุดสี่ กิโลวัตต์ ใช้จำนวน หนึ่ง มอเตอร์ ระยะในการชาร์จ หกถึงแปด ชั่วโมง ตัวรถสามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้นะครับ ของประเทศจีน ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ทำให้ประเทศจีนนั้นมีการวิวัฒนาการก้าวกระโดดในการพัฒนารถยนต์พลังงานไฟฟ้าให้สามารถวิ่งได้ไกลขึ้น และมีความจุแบตเตอรี่ที่มากขึ้น ทำให้เรานั้นอยากได้มาเป็นเจ้าของเลยทีเดียวนะครับ และช่วงนี้เราจะจัดนำเสนอเกี่ยวกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าไล่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนมาถึงปัจจุบันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าวิวัฒนาการของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศจีนเป็นอย่างไรนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไม่อยากพลาดข่าวสารก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยละครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ